สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งครับ ผมสาธิตกรีกุลครับนำทุกท่านมาที่สนามโอลด์แทรฟฟอร์ดของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
Hugo Lloris. And this is how Manchester United line up. Number sixteen, Marcelo. Number twenty-eight, Cristiano Ronaldo.
เริ่มเกมครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นฝ่ายเคลียร์ลูกเริ่มเล่น
ฮุมเมลส์ โทมัส มุลเลอร์ โทมัส มุลเลอร์
เอาพาบอลขยับขึ้นมาแล้วก็เป็นโอกาสสำคัญแล้วครับมาแล้วก็เป็นอีกครั้งครับที่ผู้รักษาประตูยังคงเซฟได้อย่างสุดยอดครับ โอ้เป็นปัญหาสำหรับแนวรับแล้วล่ะครับ โอ้โหดูนะครับ เขายิงพลาดไปเองครับ โอ้เป็นการเข้าไปสกัดหนักนะครับตัดเกมของฝั่งตรงข้ามได้ดีครับ
ริคาโด กาก้า
น่าจะได้เลยครับลูกนี้ และเขาก็ยิงเลยครับคริสเตียโนโรนัลโดทำได้ครับ มาดูกันแบบชัดเจนอีกครั้งนะครับบอลเข้าไปตุงตาข่ายเลยครับ หลังจากเริ่มเกมขึ้นมาครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ได้เฮก่อนแล้วครับ
Goal for Manchester United in the twentieth minute,
พวกเขาได้ประตูขึ้นนำแล้ว
number twenty-eight, Cristiano Ronaldo.
คริสเตียโน โรนัลโด ริคาโด กาก้า
ผู้เล่นของทอตแนมฮอตสเปอร์ฟาวล์ครับ เอาผู้รักษาประตูเซฟไว้ได้ครับ
คริสเตียโนโรนัลโด ริคาโด กาก้า โทมัส มุลเลอร์ ริคาโด กาก้า
ลูกเตะมุมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด พยายามที่จะเปิดบอลทะลุและก็เป็นโอกาสลงส่งของเขาเลยครับ ลูกเปิดของโทมัสมุลเลอร์ครับโดนตัดออกไปได้ เอาละครับยังมีลุ้นอยู่นะครับว่าฝ่ายไหนจะเป็นฝ่ายได้บอลตรงนี้ก่อนครับ
ลอยส์
เหมือนว่าตอนนี้พวกเขาจะต้องพยายามเน้นเกมรับแล้วครับ
ซอนเฮืองมิน
เอาครับท็อตแนมฮอตสเปอร์เป็นฝ่ายเดินเกมบุกขึ้นมาแล้วครับ
Fourth official has indicated at least three minutes of added time.
ผู้รักษาประตูก็ ผู้เล่นของท็อตแนมฮอตสเปอร์ฟาวล์ครับ หมดครึ่งแรกเป็นที่เรียบร้อยครับ
Substitution in progress.
เอาละครับถึงเวลาที่จะต้องเปลี่ยนตัวผู้เล่นแล้วนะครับเพื่อที่จะหวังพลิกสถานการณ์ให้ได้ครับ นำทุกท่านกลับมาลุ้นเกมกันต่อนะครับกลับมาที่สนามโอลด์แทรฟฟอร์ดครับเกมในครึ่งหลังเริ่มขึ้นแล้วครับ
คริสเตียโนโรนัลโด แรชฟอร์ด
โอ้เขาเปิดบอลให้เพื่อนไปได้สวยเลยครับ เอาละครับมีโอกาสที่จะเปิดตวัดเข้าไปแล้วครับเอาละครับมงครับจังหวะนี้
Substitution on the field. Going on now is number nine.
ผู้รักษาประตูป้องกันลูกนี้ได้เยี่ยมครับ ผู้รักษาประตูพุ่งไปได้สวยมากครับแล้วก็เซฟไว้ได้เยี่ยมเลย ลูกเปิดของโทมัสมุลเลอร์ครับโดนตัดออกไปได้ แล้วก็เป็นการป้องกันประตูที่สวยงามอีกครั้งของผู้รักษาประตูครับ ครับเขาทำชิ่งกันอยู่ครับ ตอนนี้เกมต้องหยุดแล้วครับและจังหวะนี้ยิงเลย ครับโอ้โห
Substitution taking place. Going on is number six.
ผู้จัดการทีมของพวกเขาตัดสินใจที่จะเปลี่ยนตัวแล้วนะครับ เอาครับทอตแนมฮอตสเปอร์เป็นฝ่ายเดินเกมบุกขึ้นมาแล้วครับ ต้องบอกว่าประสานงานกันได้ลงตัวนะครับทีมเวิร์กยอดเยี่ยมครับขยับเกมขึ้นมาได้สวยเลย แม่นี่เป็นโอกาสแล้วครับจากการเปิดลูกนี้เข้ามา และลูกนี้ยิงเลยครับ
Play has stopped for a substitution.
ดูนะครับบอลมันพุ่งไปแล้วก็เฉียดเสาออกไปครับไม่
Going on the field is
เป็นประตู
number four.
ก็น่าเห็นใจนะครับคุณสาธิต เขาจับบอลได้ดีแล้วนะครับแม้แต่เหมือนจะไม่มีโชคในการยิงครับ คริสเตียโนโรนัลโด ริคาโด กาก้า
แล้วก็ต้องให้คำชมเขาเลยนะครับว่าเข้าสกัดจังหวะนี้ได้เยี่ยมมากครับ บอลผ่านมาแล้วครับ
Official has indicated at least three minutes of added time.
ริคาโด กาก้า
เขาน่าจะผ่านไปได้นะครับ และเขาก็ยิงเลยครับคริสเตียโนโรนัลโดทำได้ครับ เอาละครับนี่เป็นประตูที่สองของเขาในเกมนี้แล้วนะครับเป็นเกมที่สวยหรูของเขาอย่างแท้จริง และนี่ครับดูจากอีกมุมครับประตูนี้
And the goal scorer for Manchester United in the ninetieth minute, number twenty-eight,
และเกมนี้ก็จบลงพร้อมกับชัยชนะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
Cristiano Ronaldo.